สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วกับรายการข่าวคนแข่งเกม วันนี้อ่ะชายรับไม่ได้อ่ะเฮ้ย ไม่ใช่ <laughs> อ่าครับข่าวคนแข่งเกมครับรายการนี้ ก็นำเสนอข่าวต่างๆมากมายให้กับ คุณผู้ชมมากมายเกี่ยวกับรายการ e-sport ยุงเยอะว่ะ วันนี้ผมก็มาคนเดียวนะฮะ มาคนเดียวจริงๆนะครับ อืม อะไรกันนักหนาเนี่ยอุ้ยยุงนี่อุ้ย เอ้า เฮ้ยขึ้นมายุงตัวเบลอเลยยุงตัวเบลอเลย
โอ้ โอ้ โอ้
ไม่ใช่
โอ้
ไม่ใช่
เฮ้ย
โอ้
โอ้
ย
โอ้สวัสดีครับผม
ยุงตัวบักเอกเลย
สวัสดีครับ
อ่าครับวันนี้อ่าแขกรับเชิญของเรา
ป๋าเปครับผม
น้องใหม่น้องใหม่เพิ่งเข้ามาวันนี้วันแรกนะครับปรับ
วันแรกเลยฮะ โดนฉุดกระชากลงมาเลยฮะ
ครับมานั่งถอนขนนักแข่งผมยังหืม
ถอนต่อก็ได้นะ
โอ้ไม่ไหวนะ
โอเค
เจ็บ โอเค เรามาเข้าธีมของเราดีกว่าว่ารายการ
วันนี้วันนี้อ่า
ข่าวคนแข่งเกม บอกปะเป้ก่อนว่าเราต้องนำเสนอนะ
เสนออะไรอ่ะ
เราต้องเสิร์ฟข้อมูลเกี่ยวกับวงการ e-sport ให้กับท่านผู้ชมที่ดูเราอยู่
เอาผ้ากันเปื้อนมาเลย ก็
เสิร์ฟข่าว
เอา
มาเสิร์ฟอาหารอะไรอื้อหือ
เอาโอเคเราก็เราก็คิดลึกไงเออเราก็นึกว่าเสิร์ฟถึงที่ถึงมือเราจะได้เป็นแบบนะเป็นกุ๊กไปเลย
เนี่ย โอ้โห อืม ไม่ใช่แล้ว แหม ก็ เรามาเข้าข่าวกันดีกว่าเอ๊ะเอ๊ะอย่าลืมดิ เข้าข่าวไม่ได้ ก่อนถ้าจะไม่พูดถึงเรื่องเมื่อวาน มิด
ไม่ได้เลยนะฮะไม่ได้เลย
แฟนโดต้าดูใช่ไหมครับมิทรัสกับ กับอะไรวะ Spirit Gaming
เออ <laughs> โอ้คิดไม่ทัน
เวียดนาม เงือบ
โอเค
สตันนิดนึง
คือคืออาการมันค้างจากเมื่อคืนเนี่ยฮะ
มันตื่นเต้น
อ่า
โอ้โหเรียกว่าเกมเมื่อคืนนี้มิทรัสถึงกับอึ้งโดนเซอร์ไพรส์จาก Spirit
อ่ะฮะ
เกมแรกแพ้แบบหลุดลุ่ยเลย
ไปไม่รู้เรื่องเลยฮะ
ใช่ฮะ
โอ้โหแต่ว่าคงคงจะฮึดน่ะ
ไม่ใช่ต้องเรียกว่า มิทรัสก็ยังมีประสบการณ์สูงกว่า
อ๋อ
ยังเจ๋งกว่าทีมไทยเราเจ๋งอยู่แล้ว
เอาแน่นอน
ใช่เกมที่สองมาเกมที่สามมารับมือสบาย
นั่นแหละครับกระดิกนิ้วอีกฝ่ายไปเลยนะ
ชนะขาด ครับแต่เรียกว่าแต่แต่เรื่องผลเกมโอเคเรายังมั่นใจมิทรัสอยู่แต่สำหรับแฟน แอมอ่า trust me am เอ็ม เอ็มของของ
<laughs> อ๋อ
พีเอ็ม
ฮะ
เอ็ม เนี่ย
อือหือ น้ำตาน้ำตาตกใน
แป้วแป้วกันครั้งแรกเลยแป้วเลยเฮ้ยอะไรวะเกิดอะไรขึ้นเฮ้ย
<laughs> น้ำตาตกกันโอ้โห โอ้โห
ถึงกับอืมหนักหนักแต่ก็ไม่เสียอะไรครับผลสุดท้ายก็ย้อนกลับมาว่า
อืม อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์
แน่นอนนะฮะว่า
เอ็ม เอ็มแก้มือได้ฮะ
จัดหนัก
trust me M เอ็ม เอ็ม อะไร เอ็ม เอ็ม อย่างนี้ป่ะเออ
เอ็ม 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 เอ็มอย่างนี้อย่างนี้
ฮะ เออ
อย่างนี้ป่ะ
เออไม่ใช่ละ
อา โอเค
ก็เขาก็แก้มือได้
อืม
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเมื่อวานใครตามถือว่ารวยเลยอ่ะ
โอ้โฮ อย่างเอ็ม เอ็ม นี่แบบเขา
กูรูต้องเรียกกูรูแล้ว
อื้อฮือ กูรู เขาเรียกว่ากูรูที่เหนือกูรู แล้วก็อยู่บนกูรูอีกทีหนึ่งหรือเปล่า?
รูไหนอ่ะ
รุ เออ
ไม่ใช่
ช่างเถอะ <chuckles> อาจจะมีหลายรูก็ได้
ช่างเถอะโอเค อ่า
นะครับเรา เอา เรามาเข้ากันของเรากันดีกว่า
เข้าข่าวดีกว่าเขารอนานแล้ว
อะไรเข้าข่ายอะครับ
เข้าข่าว
โอเคครับ
อ่า
มา
ข่าวที่เรานำนำเสนอวันนี้ก็สองแสนกว่าข่าวผม
เราคัดมา
ผมคิดหนักมากเลยอ่ะ
อ๋อ ตอนแรกเขา
ว่า
ตอนแรกเขาจะให้เสนอส่ง ส่งแสงข่าวในเวลาเดียวกัน
เออแบบเกือบสองแสนแบบเยอะมากมาแบบบึ้ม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 ไม่รู้จะเอาข่าวไหนมาเสนอให้ผู้ชมดี
บึ้มๆ โอ้โฮ แต่ละข่าวนี่คือเด็ด ๆ กันทั้งนั้นไงครับ
ใช่แบบอ่านทั้งวันผมว่าโดนด่าแน่เลยรายการไม่ต้องเป็นอันเป็นกินอ่ะ
อะฮะๆ
คืออัดอัดเงี้ย
อืมแล้วนี่
ก็เลยว่าคัดมาแบบ
แบบเน้น ๆ อื้อฮือ
ไม่ใช่เน้นสิแค่เสี้ยวนึงอ่ะ
โอ้โฮ เสี้ยวเลย
ใช่ก็เอาเอามาเกมที่ที่สุดแล้วกันแหม
เอาเป็น เอาเป็นใกล้
ไปเลยครับ
มันเป็นข่าวใกล้
กับข่าวแรกข่าวนี้อลังการมากมาต้องติดตาม
ๆ ใช่ไหมครับ?
Southeast Asia อยู่ในของเราอยู่ในโซนนี้ด้วย
อื้อฮือ
ดีทีประกาศไปแล้วห้าทีมแรกกับ เอ โอ ซี ทีมเชิญครับโปรครับทีมเชิญก็จะหนึ่งในนั้นก็มีมิทรัสของเราด้วย
อา
ประเทศไทยมิทรัสแต่ล่าสุดนี้ครับก็มีประกาศเพิ่มอีกสามทีมครบแปดทีมนะ
นั่น
มีห้าทีมแรกแล้วบวกอีกสามเป็นแปดนะ
อะฮะ
อ่าก็มีเพิ่มอีกสามทีม
อื้อฮือ
แต่ละ
ดูจากหน้าจอนี่คือหลากหลายประเทศมากเลยนะครับ
ใช่แต่ละทีมนี่โอ้โหผมอึ้งอ่ะ
กะทิ กะทิทั้งนั้น
หัวกะทิทั้งนั้น Aero Gaming ครับเกอ่าเกอะไรวะ
เกอะไร เกเกี่ยวอะไรครับ <chuckles>
อ่า Gaming ครับโอ Aero Gaming ครับ Gaming เออเออโอเค
อ่า Arrow Gaming นะครับ
อ่า Aero Gaming ครับกับ Orange ที่มาจากแดนมาเลเซียมา เล
Arranged by Malay
มาเลมาเลไหม
Malay Malay กีตาร์เลย
มาเลมาเลไม่ใช่
<laughs> โอเค
อ่าแล้วก็อีกทีมหนึ่งโอ้โหทีมนี้บอกว่า
จัดหนักทุกรอบเลยนะครับ
จำได้ว่าผมอัด อี พี ต้นๆตอนแรกๆอ่านยากมากชื่อทีมผมอ่านไม่เป็น
อ๋อ ทีมเนี้ยเหรอครับ?
ซับไฟซับฟงซับอะไรวะ
แล้ว แล้วตอนนั้นพูดไปว่าคำว่าอะไรครับเนี่ย
จำไม่ได้ฮะเอาว่าอดีตคืออดีตปัจจุบันคืออนาคต
ชื่อ โอเค ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านนี่อาจจะแบบกด back กลับไปดูแล้วนะครับว่า
ปัจจุบันคือปัจจุบันสิ
คลิปที่แล้ว ผมพูดว่าอะไร
<laughs> ไม่ต้องไปดูไม่ต้องดูครับอับอาย
<chuckles> โอเค
โอเคกับเซฟเฟอร์
อา โอเค อา ถูกต้อง <chuckles> อา
เซฟเฟอร์ครับว่าซึ่งเซฟเฟอร์เป็นทีมที่ใหญ่นะถือว่าทีมทีมหนึ่งที่ถือว่าดังมาก
อืม อือฮึ
ล่าสุดครับเพิ่งคว้าแชมป์ Nexus Sponsorship League มา
อือฮึ
เป็นอันว่ารายชื่อทั้งหมดก็มีตามนี้ฮะมีรูปมาให้ด้วย ที จี พี แอล ของเรา
อื้อฮือ ข้อมูลแน่นจริง ๆนะฮะ
แน่นเปี้ยเลย
แน่นเปรี๊ยะเลยครับ
สรุปว่า รายชื่อทั้งหมด ของการแข่งขัน เอ โอ ซี Pro ครับ Southeast Asia เนี่ย
อา
งานใหญ่เนี่ยเมนเนี่ย มีทีมเชิญทั้งหมด แปด ทีม
อือฮึ
และ ทีมที่มาจากการแข่งขัน แต่ละประเทศ หนึ่งทีมหนึ่งประเทศละหนึ่งทีมอ่ะอีกแปดทีม
อืม
ทีมเชิญนี่ มีอะไรบ้างไปดูกันเลยครับ ไททันจาก
มาเลเซีย
โอ้โหเราจะเราประกาศกันแบบ
โอ้โฮอลังการเนาะ
เอาประกาศกันแบบอะไรนะ
อะ เราลองดูไหม เราลองดูไหม อา
แบบโอลิมปิกไหม
อา
ทีมแรกไททันมาจาก
มาเลเซีย
โอ้ ไม่ไหว
ถามว่าอายไหม
อายครับ
<chuckles> โอเคนะครับ
อ่าครับ
ทีมต่อไป
Aero Gaming ครับมาจาก
มาเลเซีย
Orange Esport
มาเลเซีย
พอเหอะมาเลย
เราพูดปกติเถอะ <laughs> โอเคนะ
พอเหอะ พอปกติเหอะ โอเค
เรามาทวนอีกครั้งดีกว่า
ครับไททันจากมาเลเซียครับ Aero Gaming ก็จากมาเลเซียแล้วก็ Orange Esport จากมาเลเซียเช่นกันครับ
ครับ ต่อ ทีม ทีมต่อไปที่จะพูดก็คือ
แล้วก็
Made in Thailand Trust จาก
Trust
Thailand นะฮะ
เรียกชื่อสั้นๆรู้จักกันในนาม
มิช มิทรัสนะฮะ
Mid Trust อ่า
โอเค ตามมาด้วย เล็กกุ้มควีนนะครับ
Rex Regum Queen ป่ะ
อ๋อ เล็กเล็กกุ้ม โอเค ผมอ่านผิด ขออภัยด้วย
Regum Queen อินโดนีเซีย แล้วก็
ไซเกมมิ่ง
Side the Gaming ป่ะ
จากสิงคโปร์
Side the Gaming ไหม น่าจะ Side the Gaming ป่ะ
ไซนี้มันแปลว่าเคียวไง
อ๋อ Side
อ่าเออไซ
โอเค โอเคภาษาอังกฤษวันละคำ
โอเค
Side
เอส
เคียว
อันนี้นอกเรื่องนะฮะ
โอเค
<laughs>
Side Gaming ครับ สิงคโปร์ แล้วก็ Neski
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์ทีมใหญ่เหมือนกัน
อ่า
ก็ Zephyr Korea แต่เพราะผู้เล่น อ่าอาจจะเพราะผู้เล่น ดี ที Dota นี่คือ ดี ที Dota ปะ
อืม
อ่า เลยใส่เป็น ดี ที นี่คือเลยใส่เป็น ยู เอส เอ นะฮะ เราก็ไม่รู้เลยหรอก แล้วก็จากการแข่งขันครับ
อันนี้คือที่คัดคัดจากการแข่งขันแต่แต่ละประเทศเลย
จากการแข่งขันใช่ Qualifier มาแข่งแต่ละประเทศแปดประเทศ
นั่น
ไปขึ้นมา
อืม
Excretion จาก
ฟิลิปปินส์
ฟิลิปปินส์ Obelisk
อ่า
Gaming จากอินเดียครับ Obelisk
โอเบลิก
ใช่ตัวใหญ่
มังกรแดงๆไง มังกรแดงๆตัวใหญ่ๆ
เออ
น่าเกรงขาม
เออ
อ่า
Blaster เมียนมา
อะไรนะ เมียมา
เมียนมา
ไม่ใช่ภรรยามา
ไม่ใช่ภรรยามาครับเมียนมาเมียนมา
<laughs> โอเคโอเคครับ
โอ้ภรรยาภรรยามาจากไหนไหม
แหม่ อ๋อ ก็เขาเรียกว่าสุภาพ สุภาพวลีอ่าวลีสุภาพอ่ะ
วลีอ่ะ การูด้าอินฟินิตี้
อินโดนีเซียนะฮะ
ใช่ครับแล้วก็เอเวอร์ลัสเกมฟิลลิ่งไทยแลนด์เองเพิ่งแข่งมายังดูเดือด
อืม
แหม Spirit Gaming First วี เอ็น อันดับหนึ่งของเวียดนาม
อันดับหนึ่งของเวียดนาม และตอนนี้ก็คือรออีกสองรายชื่อใช่ไหม
ใช่รอสองรายชื่อคือมาเลเซียกับ
และสิงคโปร์
สิงคโปร์ครับ
นั่นเอง โอ้
และข่าวต่อไปครับโอ้โหยังมีอีกเยอะเลยหูยข่าวเยอะมากเลยดูดิ
อื้อหือข่าวนี่คือนี่คือข่าวแบบ
ทุยนะ
ที จี พี แอล เลยนะฮะ
เออ
โอ้โห
ใช่นะ
คือบอกแล้วว่าวันนี้เรามีข่าวมาแบบแน่นมากครับ
แน่นเปี้ยเลยฮะ
แน่นเปี้ยเลยนะ
ใช่ใช่
อื้อหือ
เออ
แต่ไม่เป็นไรนะฮะ
ก็มีนี่ครับข่าวทั้งหมดที่เรามาเสนอเน้นๆเห็นไหม
สำหรับวันนี้ไม่สำหรับ
บอกแล้วเยอะแล้วขัดมาเน้นๆผมหนักใจมากที่จะมานำเสนอเนี่ย
อืม
หนักใจจริง
หนักใจ คือเราพกข่าวมาก็หนักอยู่แล้วใช่ไหมเพราะข่าวนี่คือหนาแน่นมากนะฮะ
จริง คุณดูข้างหลังโอ้โหข้างหลังโอ้โหเยอะมากเลยดูดิ
คนดูแหละฮะ
โอ้ย ใช่ใช่คนดูก็ได้อ่ะข่าวข่าวคนดูเออนั่นแหละอืม
<laughs>
จบไป
รู้สึกว่าเราจะต่อมุกกันไม่ค่อยติดนะ
<laughs> โอเค
โอเค อ่ะ ต่อไปดีกว่า เรา
คือคือต้องบอกป๋าเปก่อนว่าก่อนตอนแรกอ่ะเราจะมีข่าวมานำเสนอ
นึก อือฮึ
แต่คราวนี้เราจะมีช่วงมาเพิ่ม
อ่ะ
สำหรับแฟนๆที่ชอบดูทัวร์นาเมนต์ชอบดูการแข่ง
อ่ะฮะ
นะฮะเราไปดูกันว่า
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ไม่ต้องทำหน้าตกใจขนาดนั้นก็ได้
อ้าวเหรอ เราก็ alert แบบซ้อมไว้ก่อนนะ
อืม
แต่ก็
ขอขอบคุณเว็บจาก โกสุเกมเมอร์ เอ่อ โกสุเกมเมอร์ครับ
Goสู่เกมเมอร์
ใช่ ช่วงนี้เป็นช่วงของคู่เด็ดคู่ดัง
คู่เด็ดกีฬามันๆนะฮะ
ถูกต้องคู่เด็ดกีฬามันๆนะ
<laughs> อ่า
ต้องพูดอย่างนี้อ่าใช่คู่ที่น่าสนใจวันนี้นะฮะ
อือหือ
มีอะไรบ้างเออเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เยอะนะเนี่ย เรา เรา เราคัดกันแล้วเนอะ เรา เราคัดกันดีกว่าว่า
คัดกันมาแล้วครับ
อันไหนดี
นี่ของเป็นเป็นของอ่า Dota ทูนะฮะ
เออ
การแข่งขันของ Dota ทูว่าวันนี้มีอะไรคู่คู่คู่ไหนน่าสนใจบ้าง
อืม
พูดถึง Spirit Gaming กับ Titan อ่า Spirit Gaming เพิ่งแพ้อ่า Mitras ไปนี่เมื่อวานก็น่าสนใจครับ
นั่น อืม เนี่ย นี่ นี่ นี่ก็น่าสน
Arrow Gaming นะครับที่เพิ่งรายงานข่าวไปเป็น
เป็น แปด ทีม
ใช่แปดทีมเชิญของ
แปด ทีมเมื่อกี้เลย
ใช่ เอ โอ ซี Pro ครับ
อือฮึ
อ้าวพลาดไม่ได้น่าสนใจของมาเลเซียนะครับ
นะฮะ
แล้วก็ที่น่าสนใจตอนนี้ผมสนใจนะเอาเป็นว่าผมสนใจยังไม่ได้ถามกูรูมา
แล้วก็ นะฮะ ซั ซิกมานะฮะ
Rocket กับ Sigma ครับ
โอ้โห
อุ้ยเหมือนเคยเจอกันมาแล้วรอบนึง
นั่น แล้วผลเป็นยังไงล่ะครับเนี่ย
ใช่ไหม ก็เหมือนอ่าเราดูผลก่อน
อ่า ล็อกคิดซิกมา
เหมือนว่า Rocket ชนะ Sigma มาได้ครับหนึ่งต่อศูนย์
นั่น
แต่ดูสกอร์สิครับแหม
อื้อหือ สกอร์นี่คือเป็นกราฟขึ้นเป็นภูเขาเลยนะฮะ
เหมือน ใช่เหมือนเหมือน Rocket แบบขึ้นเอาขึ้นเอาฮะแต่ Sigma นี่ down ลงเรื่อยๆฮะไม่รู้เกิดอะไรขึ้นก็คู่นี้อาจจะเป็นนัดล้างตาหรือเปล่าซิกซิกมาจะ แก้มือได้ไหม ต้องพูดว่าแก้มือได้ไหมอ่า
อืม
ถือว่าน่าสนใจครับ แข่งกันในไหนเราคือซิกมา
ตีหนึ่ง
ตีหนึ่งยี่สิบ
นะ ช่วงเวลา prime time ที่พวกเราตีกัน
ประมาณตีหนึ่งครับ ตีหนึ่งครับ นั่งหน้าคอมเลยสำหรับใครที่อยากดู Rockets กับ Sigma
อือฮึ
Fnatic กับ Power Ranger ก็น่าสนใจครับเที่ยงคืนนะครับ
มีห้าสีเลยนะฮะ
ใช่ห้าสีสิบสองสีก็ว่าไปทุย
สิบสองสีมัน Faber Castell นะฮะ
อ้าวเลย
tie-in แล้ว
แหม
<laughs>
ก็น่าสนใจครับ แต่คู่นี้แหมแต่ละคู่
อืม
แต่ผมมีเว็บไซต์หนึ่งเข้าไปดูกัน
อ๋อ เอช เอ โอ ใช่ไหมฮะ
เอช โอไม่ใช่ฮะ
<chuckles> แม่ โอ้ย อะไรอะ
เว็บนี้ฮะ
อะไรอะ อะไรอะ
Dota โล
โลตัส
เล้าเล้า
โลตัสลอง
เล้าเล้าร้อง
ลอง
เออ นั่นนะ
อืม
ก็
ห้ามอ่านลองกี้นะ
มีครับอีกสามชั่วโมงอ่าสามชั่วโมงใช่ไหม
อืม
สามชั่วโมงตอนนี้ก็สี่ห้าหกประมาณหนึ่งทุ่มครึ่งครับ
อืม
มีมิทรัสแข่งกับ อาร์ อาร์ คิว น่าสนใจนะครับคู่นี้
ว้าว
ว้าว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 เข้าไปดูกันได
ใครเชียร์ทีมไทยนะฮะ
้ อ่าติดตามกันได้ครับ
เชียร์ทีมไทยนะฮะ เชิญรับชมเลยนะฮะ
ใช่ใช่ใช่แล้วก็
เราขออัญเชิญเลยนะฮะ เรา summoner ออกมาเลยนะฮะ
อัญเชิญ อืมซัมมอน
summon จงออกมา
ซัมออกมาเลย
อ่า
ลาดกันเลยทีเดียว
อืม
โอเคครับ แอล แอล ตอนนี้ก็เหมือนยังไม่มีลีกจะมีอีกประมาณวันหนึ่งข้างหน้า เมื่อกี้ทำหน้าอะไรครับ
อ๋อ เมื่อกี้ก็ลองดูเฉยๆว่าตอนนี้หน้าเราหล่อกว่าคุณฮิลท็อปหรือยังนะฮะ
โอเคครับ โอเคครับ
เออ
ผมมันไม่หล่อ โอเค ผมไม่หล่อ
ฮะ เมื่อกี้ผมบอกว่าผมหล่อกว่าคุณฮิลท็อปหรือยัง ไม่ใช่ผมบอกว่าคุณฮิลท็อปหล่อเท่าผมหรือยังเนี่ยฮะ
เออโอ้โอ้ยช่างมันเถอะครับ <laughs> โอเคผมยอม
<chuckles> อย่างนี้ อย่างนี้เจอกันเลนกลางเลยดีกว่าฮะ
เออเจอกันมิดเลยเลยไหมเออ
เจอกันเลนกลางเลยดีกว่า เออ เดี๋ยวคุณเอา คุณเอา คุณมีลิกิของคุณ ผมมี sniper ของผมก็พอแล้ว
เออเออน่าสนใจน่าสนใจตรงนี้นะฮะไม่ใช่แล้วแหม
โอเคไหม <laughs>
ก็อย่างว่าครับข่าวที่เรานำมานำเสนอตอนนี้ มีแต่ข่าวน่าสนใจนำมาเสิร์ฟเรื่อยๆ
อืม
สำหรับนักลงทุนต่างๆอ่ะพลาดไม่ได้ตรงนี้
นั่น
Trust me I'm เอ็ม เอ็ม ใช่ไหมเออเรียนแบบเขาหน่อย Trust me I'm เอ็ม
Trust me M M M
เอ็ม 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 อย่างนี้ป่ะ
ไม่ใช่อย่างนี้เหรอ
แล้วก็จะมีโลโก้ขึ้นมา
แบบนี้ แบบนี้ป่ะเป็นแถบดำ
ไม่ใช่ละอันนั้นเซ็นเซอร์
ๆ <chuckles>
นี่ไม่เอาอะไม่เอา
อ่า
ก็นักลงทุนต้องติดตามครับ เมื่อวานก็ปาไปแล้ว
อืม
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มไม่มีผิดสักคู่
นั่น
รวยเละ รวยเละกันเลย
โอ้ เราน่าจะไปทำ เราน่าจะ เขาเรียกอะไรนะ
ลงทุนบ้างนิดหน่อยนะ
ลงทุนกับ เอ็ม เอ็ม บ้างนะฮะแต่มันเสียอยู่อย่างเดียว
เออติดตามมา ลงไงวะ
ลงไงวะ <laughs>
เอออันนี้ก็สำหรับแฟนๆ Dota ทู ก็จะรู้จักกันอยู่แล้วนะฮะ
อะฮะ
แล้วก็ติดตามเราได้กับ ข่าวคนแข่งเกม
อืม
อย่าเพิ่งคิดว่าเราจะปิดรายการนะ ยังไม่ปิด
ยัง
ยังไม่ปิด
ยัง
มีแอบมากระซิบว่า
พรายกระซิบ
พายกระซิบมาว่า ไม่นานนี้หรอก อีกไม่นานนี้อาจจะมีการจัดกิจกรรมน่าสนใจต่างๆของ ที จี พี แอล
อา
มีทั้ง ทุกทุกเกมอะ โมบ้า
อื้อฮือ
โมบ้านี่คือมีให้ดูอยู่แล้ว เป็นลีกต่างๆฮะ
กีฬามีไหม?
อ่า เอฟ พี เอส กีฬานี่ยังไม่แน่ใจ
อื
แต่ เอ็มเอ็ม
ม
โอ นี่เหมือนจะมีนะฮะ เอ็มเอ็ม
นั่น
โอ เกมอะไรนะต้องดู ไม่บอกตอนนี้หรอกครับ ต้องติดตามฮะ
ฉันรู้สึกเสียวนะครับ
ใช่
เสียวสันหลังวาบโอ๊ย
เพราะว่า e-sport นี่ไม่จำเป็นต้องเป็น โมบาย อย่างเดียว เกมทุกเกมจะมาแข่งเพราะ e-sport e-sport คือกีฬาแนวใหม่ของวัยรุ่น
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาแข่ง Mario กันดีกว่า
ใช่ ว่าใครจะถึงทุย อืม
<laughs> โอเค
แหม เล่นสักเคิมเลย
อืม เราก็ไปตามกันได้แล้วตอนนี้ <laughs>
<laughs> โอเค ก็ ข่าวว่า
อือฮึ
วันๆเราก็จะนำมาอัปเดต
นะครับ
แล้วก็เรื่องทัศเมียมาเรียนก็ติดตามฝากท่านผู้ชมด้วย แล้วก็
อืม
ฝาก ใครอีกคนนะ เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนโลโก้ของ เอ็ม เอ็ม เขา
อะไรกัน
เดี๋ยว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 ขโมยเข้ามา เดี๋ยวเปี้ยง เดี๋ยวเปี้ยง อ่าล้อเล่นครับ ผมไม่ใช้กำลัง ผมไม่ใช้กำลัง
ไม่ได้ใช้กำลังใช่ไหม
เดี๋ยวเกาคางเลย
เออ เคิ้มก่อน
<laughs> ไม่ใช่ โอเค แล้วก็ฝาก น้องใหม่ของเราด้วย อ่ะ ผมก็น้องใหม่อ่ะ
อืม ก็ แต่ผมใหม่กว่าไง
เออ ไม่กี่วัน
ไม่กี่วันเนาะ ก็เขาก็เหมือนกับอายุประมาณ
ครับ
สี่สิบแล้ว
สรุปแล้วเราสองคนน้องใหม่
นี่บ่ายเบี่ยง
น้องใหม่ เออ ไปเลย สรุปเราสองคนน้องใหม่ก็ขอฝากไปด้วยกับผมฮิวท็อปครับ
กับผมป๋าเปครับผม
ใช่ แล้วอาจจะมีรายการใหม่ๆของเราขึ้นมา
อา
ตรงนี้ต้องติดตามว่า อ่า ตรงนี้อาจยังไม่พร้อมแต่ รับรองว่าเซอร์ไพรส์แน่
อืม เจอนี่รับรองดุเด็ดเผ็ดมันแน่นอนนะครับ
ใช่ผมว่าเซอร์ไพรส์แน่ไม่ใช่แค่
อื้อฮือ
โมบ้า
อา
เอฟ พี เอส ได้
อะฮะ
เอ็ม เอ็ม โอ ได้
อะฮะ
ธีมรายการเราคือ ไม่บอก
อะฮะ
ยัง
ยังเหรออะซ้อมไว้ก่อนแหมพอเวลาเห็นแล้วแบบ
เออยัง อ่า
เอื้อ
ใช่ ติดตามกันได้ครับ หลังๆนี้จะมีอะไรเพิ่มขึ้น
อือฮึ
ต้องดู สำหรับวันนี้คงต้องไปแล้ว หมดเวลาไปแล้วอ่ะ
หมดเวลาแล้ว
ใช่ เวลาก็มีจำกัด เขาให้มาสอง เราอยากอ่านเราอยากคุย
เรานี่เรานี่คือ คือ คือล่องเรือไปแล้วไง
ใช่ อยากคุยกับคนดูว่า เออ อยากคุยกับคนดูนานๆ เขาให้มาสอง
อา
เราแอปไป สิบสอง สิบสี่สิบห้ายี่สิบ
อะฮะ อา
ก็แล้วไป ครึ่งชั่วโมงก็ได้
นะ อือฮึ
โอเค แต่เดี๋ยวโดนด่า
อา
ไม่ใช่
เราเอา
ครับผม ก็หมดกันแล้ว
หมดกันเลยเหรอ
หมดกัน หมดกัน
ก็หมดเวลาแล้วอา
เออ หมดเวลาครับ ติดตามได้ใน ข่าวคนแข่งเกม ในตอนหน้า ตอนนี้ ผมฮิวท็อปกับ
ป๋าเปครับผม
คงต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ
ไปแล้ว อุ้ย
อ่ะเฮ้ยอ่ะเฮ้ยอ่ะ
<laughs> โอ๊ย